WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาฟังประเภทของหุ้นกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าหุ้นมีหลายประเภทนะคะ เราอาจจะคิดว่าหุ้นในตลาดเนี่ยเรียกว่าหุ้นก็เหมือนกันหมดจริงๆไม่ใช่ เพราะว่ามีสไตล์ของแต่ละธุรกิจที่แตกต่างกัน บางก็เป็นหุ้นที่อาจจะโตไม่มากและ แต่ว่าก็จะเน้นความมั่นคงนะคะ มีเงินปันผลจ่ายให้นักลงทุนสม่ำเสมอ บางก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่ บ้างก็เป็นหุ้นเติบโต ที่อาจจะไม่ได้จ่ายปันผลอะไรหรอก แต่ว่าเขามีโกรทที่ค่อนข้างสูงกำลังขยายตัว เอาเงินไปลงทุนต่อยอดขยายกิจการแบบนี้เป็นต้น วันนี้เลยมาเล่าให้ฟังง่ายๆนะคะ ว่าหุ้นแต่ละประเภทเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง เริ่มจากหุ้น Growth Stock ก่อนนะคะ หรือว่าหุ้นเติบโต ซึ่งเป็นหุ้นที่ช่วงโควิดเนี่ยได้อานิสงส์ไปมากทีเดียวนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ก็คือมี growth ที่ค่อนข้างสูงโตเร็ว โตไว แล้วก็โตไม่ใช่เป็นหลัก 10-20% แต่ว่าเป็นหลายๆเท่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งหุ้นเติบโตหรือว่า growth stock เนี่ยนะคะ เขาจะโตทั้งในส่วนของรายได้และกำไรและแต่ละปีนะคะเขาก็จะนำเงินเนี่ยไปลงทุนขยายกิจการค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นธุรกิจขนาดกลางเล็ก หรือไม่ธุรกิจขนาดใหญ่บางประเภทอย่างเช่นหุ้นเทคอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็น growth stock คือโตสูงลงทุนต่อเนื่อง มีการ merger and acquisition หรือ M&A นะคะ เพื่อไปซื้อบางธุรกิจที่น่าจะสนับสนุนการต่อยอดของธุรกิจเดิมของตัวเองได้เงี้ยก็มีให้เห็นด้วยเหมือนกัน ส่วนราคาหุ้นจะค่อนข้างผันผวนแล้วก็หวือหวาทีเดียวนะคะ ใครที่เป็นคนชอบหาโอกาสในการสร้างผลตอบแทน แล้วก็รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงนะคะ น่าจะเหมาะกับหุ้น growth stock มากกว่านะคะ เป้าหมายก็คือจะสร้างส่วนต่างของราคาหรือว่า capital gain จากการซื้อและขายหุ้น growth stock นี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญแนวหุ้นประเภทนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว อย่าง Tesla เนี่ยก็เป็น growth stock แบบหนึ่งเห็นไหมปีที่แล้วขึ้นมา 700-800% ปีนี้ก็ปรับตัวลงไป 20% แล้วโดยประมาณนะคะ นั่นก็เป็นประเภทของหุ้น growth stock นั่นเอง โตเร็ว โตไว แต่ผันผวนหน่อยนะคะประเภทที่ 2 คือหุ้น turnaround นะคะ หรือหุ้นที่เคยมีผลการดำเนินงานที่ย่ำแย่หรือไม่ก็ขาดทุนมาก่อน คือกลายเป็นไม้รองในตลาดไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็มีสัญญาณฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะคะ มีโอกาสในการสร้างรายได้และกำไรสูง อาจจะปรับ business model นะคะ อาจจะเปลี่ยนผู้บริหารนะคะ หรือว่าปรับกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจนะคะ ราคาหุ้นก็เลยดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้หุ้นประเภทนี้เหมาะกับใครที่รับความเสี่ยงได้สูงเช่นกันแล้วก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารใกล้ชิดนะคะรวมถึงชอบวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วก็ลงทุนแบบเก็งกำไรนะคะเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของประเด็นเรื่องข่าวสารนะคะเรื่องของการปรับตัวขึ้นว่าเอ๊ะมันเป็นถึงจุดที่จะพลิกกลับเป็นขาขึ้นแล้วหรือยังอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วยบ้างนะคะสำหรับหุ้น turnaround ประเภทที่ 3 พูดถึงเยอะเลยในช่วงปีนี้ก็คือหุ้นวัฏจักรนะคะก็เป็นหุ้นที่เปลี่ยนแปลงไปตามทิศทางเศรษฐกิจเช่น ถ้าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะคะเติบโตดีนะคะขยายตัวเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจเหล่านี้ได้อานิสงส์เติบโตไปด้วยนะคะที่พูดกันเยอะๆหุ้นวัฏจักรก็เช่นหุ้น O Economy นะคะทั้งหุ้นพลังงานหุ้นธนาคารเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจดีเนาะคนก็จะใช้พลังงานนะคะในการที่จะทำธุรกิจเดินทางอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือแม้แต่ก็จะไปกู้เงินผ่านสถาบันการเงินนะคะเราก็เลยมักจะพูดถึงในช่วงเวลานี้ที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวแต่ว่าธุรกิจประเภทหุ้นวัฏจักรเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นวัฏจักรคือมันมีขึ้นมีลงตามรอบของเศรษฐกิจไปนะคะหรือไม่ก็เป็น seasonal ก็คือเป็นฤดูกาลนะคะถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจแย่หุ้นกลุ่มนี้ก็จะแย่ตามไปด้วย ดังนั้นใครที่สนใจลงทุนหุ้นกลุ่มวัฏจักรก็ต้องมอนิเตอร์หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารด้านเศรษฐกิจใกล้ชิดพอสมควรนะคะรับความเสี่ยงและความผันผวนได้เพราะว่าหุ้นประเภทนี้ก็จะขึ้นลงตามภาพของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งประเภทคือหุ้น Blue Chip นะคะซึ่งก็คือหุ้นที่มี Market Cap ขนาดใหญ่เป็นหุ้นที่ธุรกิจใหญ่ซึ่ง Blue Chip ของแต่ละตลาดก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างบ้านเราเนี่ยก็ไปดูได้หุ้น Blue Chip ก็คือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดไปดูเซ็ต50ก็ได้ก็จะเป็นกลุ่ม O Economy ซะเยอะนะคะธนาคารพาณิชย์นะคะพลังงานกลุ่ม Commerce แบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าไปดูตลาดต่างประเทศนะคะอย่างจีนเองหรือว่าอย่างสหรัฐเองเนี่ยหุ้นที่เป็น Blue Chip ของเขาก็จะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีซะเยอะนะคะในปัจจุบันนี้ซึ่งหุ้น Blue Chip หรือว่าหุ้นที่มี Market Cap ขนาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่เป็นเจ้าตลาดก็คือครองส่วนแบ่งตลาดได้อันดับหนึ่งโครงสร้างทางการเงินแข็งแกร่งนะคะอยู่รอดได้แม้ในยามวิกฤตอย่างเงี้ยซึ่งก็จะเป็นหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากภาวะตลาดโดยรวมน้อยมากนะคะพูดง่ายๆคือไม่ค่อยขึ้นลงตามภาวะตลาดหรือเศรษฐกิจสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วเขาเป็นพี่ใหญ่ในอุตสาหกรรมเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วหุ้นประเภทนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้เสี่ยงสูงมากนักนะคะใครที่ต้องการความมั่นคงในการลงทุนแล้วก็เน้นลงทุนระยะยาวก็น่าจะเหมาะกับหุ้น Blue Chip นะคะแต่ส่วนใหญ่ราคาไม่ถูกนะคะก็คือราคาขึ้นไปไกล แล้วก็อัตราการเติบโตของราคาอาจจะไม่ได้สูงมากเพราะว่าความหวือหวามันน้อยลงเนื่องจากเขาค่อนข้างมั่นคงแต่ชัวร์กว่านะคะเมื่อเทียบกับหุ้นประเภทแรกๆที่เราคุยกันไป อีกหนึ่งประเภทนะคะก็คือพวกหุ้นเล็กๆอ่ะ penny stock นะคะหุ้นที่มีต่ำบาทต่ำ10 บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นธุรกิจขนาดกลางเล็กแล้วก็คนที่เข้าไปเป็นนักลงทุนอาจจะเป็นมือใหม่ด้วยนะคะคือรู้สึกว่าใช้เงินทุนต่อหุ้นเนี่ยไม่เยอะนะคะแต่อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์หน่อยนะคะว่าหุ้นเล็กๆเหล่านี้เนี่ย ธุรกิจของเขาทำอะไรผู้บริหารทิศทางกลยุทธ์เป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าความหวือหวาหรือความผันผวนเนี่ยนะคะอาจจะสูงกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นกลางใหญ่ สุดท้ายคือหุ้นปันผลนะคะหุ้นปันผลเนี่ยจริงๆหุ้นหลายตัวมีปันผลแต่ไม่ได้เรียกว่าเป็นหุ้นปันผลทุกตัวนะเพราะหุ้นที่เราจะเรียกว่าเป็นหุ้นปันผลเนี่ยจะต้องมีประวัติการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอในตลอด10ปี20ปีอย่างเงี้ยเป็นต้นธุรกิจของเขาส่วนใหญ่จะค่อนข้างอิ่มตัวและแต่ละปีไม่ต้องใช้เงินลงทุนหรือว่าขยายกิจการอะไรมากมายนะคะแต่ราคาหุ้นก็จะไม่ได้ผันผวนขึ้นลงหวือหวาส่วนใหญ่เนี่ยนะคะหุ้นบางตัวเนี่ย นักลงทุนสถาบันนะคะเขาจะซื้อเก็บเอาไว้แล้วก็วันๆแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของราคาก็มีนะคะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เงินระหว่างทางคือเงินปันผลนะคะซื้อถือยาวนะคะได้ผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลเรื่อยๆไม่ได้หวังว่าจะได้กำไรจาก Capital Gain ว่าส่วนต่างราคาสูงมากนักแล้วก็เน้นลงทุนยาวนะคะนั่นแหละก็เป็นประเภทของหุ้นที่เรานำมาฝากกันนะคะก็ดูว่าเราเหมาะกับอะไรหุ้นที่เป็น growth stock เป็นหุ้น turnaround หุ้นวัฏจักรหุ้น blue chip penny stock หรือว่าหุ้นปันผลนะคะหรือตอนนี้เรามีอะไรอยู่ในพอร์ตบ้างลองไปดูนะคะอาจจะสะท้อนสไตล์การลงทุนของเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าสวัสดีค่ะ